ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กับดิฉันราตรีไพศาลสุขสมปองค่ะ วันนี้มีหัวข้อข่าวนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนำคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการ พนักงาน ประชาชน ร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตประชาชน ด้วยการปฏิบัติธรรม โดยดรพระครูภัทรธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาราม แสดงสัมโมทนียคถา พร้อมนำสวดมนต์และเจริญสมาธิตามหลักพระพุทธศาสนา ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตประชาชน ด้วยการปฏิบัติธรรม โดยก่อนที่ผู้เข้าร่วมโครงการจะเข้าไปในศาลาประชาคม เทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการตั้งจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ตามมาตรการด้านสาธารณสุขในการป้องกันโควิด สิบเก้า จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการ พนักงาน ประชาชน ร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตประชาชน ด้วยการปฏิบัติธรรม โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยโทดรจตุรงค์สิริพานิชกร รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง คณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตประชาชนด้วยการปฏิบัติธรรม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล จากนั้น ดรพระครูภัทรธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมราม แสดงสัมโมทนียคถา พร้อมนำสวดมนต์และเจริญสมาธิ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพจิตของประชาชน โดยใช้หลักธรรมในการเผยแพร่สู่ประชาชน ส่งเสริมให้ประชาชนใช้หลักธรรมในการดำเนินชีวิต สร้างสุขภาพที่ดีในครอบครัว และอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และสามารถนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นสุข เพื่อให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลายจากสิ่งต่างๆ ในการดำเนินชีวิตประจำวันและจากการทำงานและเพื่อปฏิบัติธรรมฝึกจิตภาวนา เจริญกรรมฐานตามหลักพระพุทธศาสนา เสริมสร้างพื้นฐานทางจิตใจให้เข้มแข็ง เกิดทัศนคติที่ดี มีจิตเอื้ออารี มีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันและกันในสังคม โดยกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ คือกิจกรรมสวดมนต์ ฟังเทศนาธรรม ปฏิบัติธรรม ฝึกจิตภาวนา เจริญกรรมฐานตามหลักพระพุทธศาสนา ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องการนำหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และข้าราชการ จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตประชาชน ด้วยการปฏิบัติธรรมขึ้น โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดให้มีการแสดงสัมโมทนียกถา สวดมนต์และเจริญสมาธิ จากที่ผ่านมาทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดกิจกรรมดังกล่าวให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ผู้ที่สนใจในพื้นที่ข้างเคียงและข้าราชการลูกจ้างของเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งพบว่าได้รับความสนใจมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทุกเพศทุกวัย ส่งผลทำให้ประชาชนข้าราชการและลูกจ้าง เทศบาลเมืองลพบุรีมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น รวมทั้งมีการพัฒนาในเรื่องของการทำงาน ประชาชนมีจิตใจมีความเป็นอยู่ มีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันและกันในสังคมไปในทางที่ดี สำหรับโครงการส่งเสริมสุขภาพจิตประชาชนด้วยการปฏิบัติธรรมนั้นได้กำหนดจัดขึ้นในทุกวันพระ โดยผลที่คาดว่าจะได้รับ คือผู้ที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ จะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และสามารถดำรงชีวิตอยู่กับชุมชน รวมทั้งมีครอบครัวที่มีความเป็นอยู่อย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังทำให้คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ยังได้มีโอกาสพบกับประชาชนอย่างใกล้ชิด รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ลด ละ เลิก อบายมุข ทำความดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง การปฏิบัติธรรมน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ไปประพฤติปฏิบัติสร้างสังคมไทย ให้เป็นสังคมที่ดี มีคุณธรรมอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทางบุคลากรของเทศบาลเมืองลพบุรี จะได้รับขวัญและกำลังใจจากโครงการนี้ รวมทั้งยังเป็นการสร้างพลังกาย พลังใจในการทำงาน และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยการนำความรู้ที่ได้รับจากการฟังธรรมและปฏิบัติธรรม ไปเผยแพร่แก่บุคคลอื่น ที่ถือว่าเป็นการขยายเครือข่ายในสังคม รวมทั้งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ก็จะหมดไป หากประชาชนทุกหมู่เหล่าได้นำหลักธรรมไปปรับใช้กันมากขึ้น สังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่ โดยโอกาสนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้นำหน้ากากผ้ามามอบให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการทุกคน เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังจากที่เริ่มมีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศ แม้ทางภาครัฐจะยืนยันว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ แต่ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ก็ยังคงมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้นำหน้ากากผ้ามามอบให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ พร้อมเตือนประชาชนไม่ประมาทกาดอย่าตกค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ามาโดยตลอดค่ะ พบกับดิฉันและทีมข่าวได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ